มาออกกำลังกายสนุกๆด้วยกันกับกิ๊กนะคะ คลิปนี้ bodyweight ลดกระชับทุกส่วนแค่ 15 นาทีค่ะ วันนี้ใครที่มีเวลาน้อยเนาะสมมติว่าต้องรีบไปส่งลูกเงี้ยรีบไปทำงานตอนเช้านะคะ ก็เอาแค่ 15 นาทีก็เลิศมากๆแล้วนะคะ มา warm up กันเลย หมุนแขนเป็นวงเล็กๆนะคะ แบบนี้ไป 1 2 3 4 5 6 7 8 9 และ 10 หมุนกลับค่ะไป 1 2 3 4 5 6 7 8 9 และ 10 เยี่ยมมากมา กอดหน่อย แล้วก็กางค่ะ กอด แล้วก็กาง กอด แล้วก็กาง คลิปนี้แน่นอนพูดคุยกันนะคะ นับครั้งกันตลอดทั้งคลิปเลยค่ะ คิดว่ากิ๊กเนาะเป็นเพื่อนออกกำลังกายนะคะ ไม่เหงาค่ะ สนุกด้วย สุขภาพดี แล้วก็ได้โบนัสเป็นรูปร่างที่ดีด้วยค่ะ ขอกอดอีกทีนึง เย้ กอดเรา กอดตัวเองนะรักตัวเองนะคะ อ่ะ มา ขาหน่อยค่ะ เปิดขาสะโพกเลย บอกกันว่าคลิปนี้เนี่ย ไม่มีท่า squat ไม่มีท่า lunge ด้วยนะ แน่นอนว่าใครที่มีปัญหาในเรื่องของเข่าเนี้ยค่ะ บางทีแบบทำท่า squat ไม่ได้เงี้ยเจ็บเข่า ไม่เป็นไรค่ะ คลิปนี้ไม่มีท่า squat เลย เย้ ดีใจ ดีใจ ดีใจแทนหลายๆคนนะคะ พี่หลายท่านก็เข้าใจค่ะว่าแบบ พี่บอกมีพี่หลายคนนะบอกกิ๊กว่าพอมาแบบบางทีถึงท่า squat อะค่ะ พี่ก็อาจจะไม่ได้ทำท่าอื่นนะเพราะว่าทำตามไม่ไหวไม่เป็นไรค่ะพี่ คลิปนี้ไม่ได้ squat นะคะ ง่ายเลยทุกท่าค่ะ ออกกำลังกายกับกิ๊กเนี่ยง่าย สนุกนะคะ สุขภาพดีค่ะ ข้อเท้าข้อเท้านะ ข้อเท้าข้อเท้าโอเคหมุนเอวค่ะไป เรามีทั้ง warm ทั้ง cool down ตลอดนะคะ ออกกำลังกายเสร็จเดี๋ยว bodyweight เสร็จก็ cool down cool down เสร็จก็ดื่มน้ำเนาะให้สุขภาพแข็งแรงนะคะ เอาเอวอีกหน่อย อีกหน่อยค่ะ อีกสักนิดอ่ะ อีกสัก2วง1และ2มา เริ่มที่ท่าที่1เลย บริหารแขนไหล่หลังหนีบแขนไปข้างลำตัวแบบนี้นะคะ แล้วก็ชูสุด หนีบไปข้างลำตัว ชูสุด แขนไหล่หลังเลยค่ะ พร้อมกัน 20 ครั้ง หนีบก่อนแล้วชูขึ้นหายใจออกนะคะ พร้อมนะ 1 2 3 ไป 1 2 3 4 เกร็งหน้าท้องด้วยค่ะ 5 6 7 8 9 10แล้วครึ่งทางแล้วค่ะ11 12 13 14 15 16 17 18 19อีกทีค่ะและ20เก่งมากค่ะยังไงคะรู้สึกเลยเนาะว่านี่โดนกระชับในส่วนของหลังนะคะแล้วก็แขนด้วย ยอดสดชื่นเลยนี่แค่ท่าแรกก็สดชื่นแล้วนะคะต่อไปท่าที่2สดชื่นกันต่อเนื่องค่ะบริหารขากันบ้างง่ายๆเลยค่ะ ยกขาไปข้างหลังทีละข้างนะคะแค่นี้เองทรงตัวให้ดีพี่ๆที่อาจจะทรงตัวไม่ค่อยดีเนี่ย เอามือจับหรือหาอะไรเกาะที่มันแบบค่อนข้างจะมั่นคงและแข็งแรงหน่อยเนาะจับโต๊ะจับเก้าอี้ก็ได้นะคะจับไว้อย่างนี้แล้วก็ยกขาไปข้างหลังนะคะแต่ถ้าเกิดว่าใครทรงตัวได้ดีอยู่แล้วก็ทรงตัวแล้วทำไปพร้อมกันเลยตอนที่ยกหายใจออกนะคะหายใจเข้าก่อนตอนยกหายใจออก ข้างละ20ครั้งเอาข้างนี้ก่อนกันแล้วกันค่ะมาเตรียมตัว1 2 3ไปค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19และ20เก่งมากข้างนี้ค่ะ เตรียมตัวหายใจเข้าออกลึกๆหายใจเข้าออกลึกๆค่ะมา พร้อมนะคะ1 2 3ไป1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19และ20เยี่ยมมากอ่ะเปิดปลายเท้านะคะทีนี้ต่อไปบริหารน่องกันบ้างค่ะเปิดปลายเท้าไปด้านข้างนะคะก็จะได้ทำได้ง่ายขึ้นยกส้นเท้าขึ้นมา แค่นี้เลยง่ายเลยนะง่ายเลยค่ะ20ครั้งค่ะ มาหายใจเข้าก่อนตอนยกส้นเท้าขึ้นมาก็หายใจออกนะคะพร้อม1 2 3ไป1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19และ20เก่งมากค่ะมาบริหารหน้าท้องกันบ้างดีกว่านะคะหน้าท้องมือแตะประมาณนี้ค่ะบริเวณใบหูนะคะแล้วก็เอาศอกให้ชนเข่าคือทะแยงข้างกันเนอะศอกขวาชนเข่าซ้ายศอกซ้ายชนเข่าขวาค่ะสลับไปเลย1 2 3 4แบบนี้ หายใจเข้าก่อนตอนยกขึ้นมาหายใจออกสลับไปเลยนะคะทำสลับไปเลยเนาะเอา20ครั้งกิ๊กนับ1 2 3 4ไปเลยเนาะมาค่ะ เตรียมตัวให้พร้อมหายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆโอเคหายใจเข้าออกลึกๆนะคะออกกำลังกายก็จะได้ไม่เหนื่อยเนาะสดชื่นเลยค่ะมาพร้อมนะคะ1 2 3ไป1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17แล้ว18 19อีกทีค่ะและ20เก่งมากเลยหายใจเข้าลึกๆก่อน เยี่ยมมากค่ะหน้าท้องไปแล้วเนาะเดี๋ยวหน้าท้องล่างกันบ้างดีกว่าหน้าท้องบนไปแล้วหน้าท้องล่างกันต่อง่ายๆเลยค่ะทีนี้ เอามือแตะไปที่ปลายเท้าไม่ถึงไม่เป็นไรเกือบถึงได้เกือบถึงได้นะคะ ถ้าเกิดว่าทรงตัวไม่ดียืนพิงกำแพงได้เลยนะคะยืนพิงกำแพงได้เลย แล้วก็มือแตะสลับ สลับเลยสลับนะคะ มา ท่านี้ขอ20นะขอ20ครั้งค่ะ พร้อมนะ ตอนยกขาขึ้นมาก็หายใจออกค่ะ1 2 3ไป1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19อีกทีค่ะและ20เยี่ยมมากอ้าวมา ต่อหน้าท้องกันออกนะคะทีนี้เอาเป็นหน้าท้องด้านข้างบ้างรอบเอวกันบ้างดีกว่านะคะบริหารท้องกันอย่างต่อเนื่องเลย มือแตะประมาณนี้ไปหูเหมือนเดิมนะคะยกขาขึ้นมา ฝั่งนี้ก่อนเอาทีละฝั่ง ทีละฝั่ง ทีละฝั่งชนศอกเนาะ ถ้าแบบยกขาคิดว่าสูงไปไม่ชนศอกไม่เป็นไรเอาเป็นว่าได้ยกขึ้นมาแบบนี้ได้บริหารช่วงนี้นะคะมา เดี๋ยวเอวเอาสองท่าเลยเอาท่านี้ก่อน พร้อมค่ะท่านี้ก่อน20 ครั้งตอนยกขาขึ้นมาหายใจออกเราหายใจเข้าก่อนยกขาขึ้นมาหายใจออกนะคะเตรียมตัว1 2 3ไป1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11แล้ว12 13 14 15 16 17 18อีก2ค่ะ19อีกทีหนึ่ง20เยี่ยมมากให้พักนิดนึงเดี๋ยวจะเมื่อยขาหายใจลึกๆค่ะหายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆเยี่ยมมากถ้าอยากพักจิบน้ำพักได้นะคะจิบน้ำได้ค่ะแล้วก็มาลุยกันต่อนะคะข้างนี้เตรียมตัว1 2 3ไป1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17แล้ว18 19อีกทีค่ะ20เก่งมากอ่ะต่ออย่างที่บอกค่ะกระชับรอบเอวอีกสักท่าหนึ่งท่านี้เอาแบบง่ายๆเลย มือกำชนกันไว้นะคะแล้วก็บิดแค่นี้เอง แค่นี้เองง่ายมาก ง่ายมากกิ๊กขอซ้ายขวานับเป็น1ครั้งเนาะเอาสัก20ครั้งค่ะ twist เอว จะได้มี LS เนาะสาวๆหลายคนอยากมี LS นะคะ อ่ะใครมีห่วงยางก็ช่วยกระชับค่ะช่วยกระชับนะมา พร้อมเลย <laughs> พร้อมพร้อมไม่ต้องหมุนเร็วมากเนาะเดี๋ยวเวียนหัวนะคะเดี๋ยวพยายามไปช้าๆแล้วไปพร้อมกันค่ะ ซ้ายขวานับเป็น1พร้อมค่ะ1 2 3ไป1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19อีกทีค่ะและ20เยี่ยมมากเป็นไงคะตรงนี้เลยเอวเต็มๆเลยนะคะเอามาต่อไปเอาแบบครบทุกส่วนกันเลยดีกว่าแขนขาหน้าท้องตรงข้อบริหารทุกส่วนแต่ไม่ยากค่ะง่ายเลย มือชูไว้สุดแบบนี้แล้วก็ยกเข่าขึ้นมา ช้าช้า ช้าช้า ช้าช้าๆแค่นี้นะคะ สัก20ครั้งค่ะ20ครั้งซ้ายขวากิ๊กนับเป็น1ครั้งท่านี้เราจะชับกันแบบทุกส่วนง่ายๆเลยค่ะมาเตรียมตัว1 2 3ไป1ซ้ายขวากิ๊กนับเป็น1นะ2แล้วไป3ไปค่ะ4ค่อยๆทำนะคะ5ไป6ต่อเนื่องเลย7 8อย่าลืมเกร็งหน้าท้องนะคะหายใจเข้าออกลึกๆ9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19และ20เก่งมากค่ะมายืดกล้ามเนื้อกันดีกว่าโอ้โหเร็วมากเลยเนาะเวลาผ่านไปไวจังเลยค่ะเพราะอะไรเราสนุกนะคะมายืดกล้ามเนื้อกันค่ะแขนไหล่ก่อนนะคะ ที่เราฝั่งก่อนกิ๊กนับ5เนาะ1 2 3 4และ5ฝั่งนี้ค่ะไป1 2 3 4และ5หมุนแขนไปข้างหลังวงกว้างๆค่ะ จะได้สบายแขนไหล่หลัง1เอาสัก5เนาะ2 3 4ไป5เอาต่อไปถ้าถอดเสื้อค่ะแบบนี้ โอ้โหสบายหลังมาก แขนไหล่สะบักหลังสบายเลยประมาณนี้นะคะสัก5ทีค่ะมาพร้อม1 2 3ไปค่ะ1 2 3 4และ5โอเคยืดขาหน่อยทีนี้ถ้าเกิดว่าทรงตัวไม่ดีเอามือเนี่ย ยันเสายันอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะนี่แล้วก็ยกขาเอาไว้ค่ะ ยืดขาหน่อย สบายๆ1 2 3 4 5โอเคอีกข้างหนึ่งค่ะอีกข้างหนึ่งข้างนี้บ้าง ไป1 2 3 4 5โอ้โห15 นาทีนี้ได้เหงื่อนะคะเหงื่อซึมเลยเป็นไงคะสดชื่นเนาะเดี๋ยวขอยืดอีกสักข้างนึงค่ะมือนะคะแตะไปที่พื้นแล้วก็อีกมือนึงชูไปที่เพดานเลยค่ะ ไป1 2 3ขอ8เนาะ4 5 6 7และ8อีกข้างหนึ่งเดี๋ยวข้างนี้ก็ครบแล้วนะคะ1 2 3 4 5 6 7และ8เยี่ยมมากปรบมือให้ตัวเองหน่อยเร็วเย้ เก่งมากค่ะ